สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ลาวพัฒนาพี่น้อง มาอยู่นะมาฟันหนึ่งนะมันก็เราเอียงเอียง ไม่เป็นมืออาชีพเลยมันกล้องเอียง มาฟันหนึ่งนะทุกคนมา18เด้อค่ะเด้อเจาะไม่เข้าเจาะ14 17ออก18อ้าย <coughs> 28เสียใจ มา เริ่มกันใหม่นะ ซื้อหวยต้องรูดนะทุกคน ต้องรูดต้องฟันนะบางทีเจาะเราเจาะไม่แม่นนะ นะคะ ซื้อหวยคือการวัดใจนะทุกคน วัดใจไปเลย วิ่งรูดนะคะ หวยเราก็วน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 นะ วิ่งรูดอะไร เนี่ยเราได้แบบนี้อ่ะทุกคน พันหนึ่งอีกแล้วนะคะ เจาะ อย่างดี10 14 17 84 87นะฮะ03 06 09 19 89กันไหมกันไหม กันนี่กัน18เด่น เด่น19 1ก็10 14 17 9ก็92 95 98นะทุกคน ง่ายติดเดียวนะทุกคนง่ายนิดติดเดียว นะฮะนะฮะนะฮะประมาณนี้ วิ่งรูด เด่นนะคะ เด่น 10 14 17 92 95 98ค่ะทุกคน1080แล้วใช่ไหม ประมาณนี้ เพราะทุกหวยสามารถมาได้หมด ทุกหวยสามารถ เอ้ย ทุกเลขสามารถมาได้หมดนะคะ เพราะว่าเราจะเรียนให้แค่นี้นะฮะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ นี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ